ชนะศักดิ์อัดทักษิณกินปูนร้อนท้องแก้ตัวไปน้ำขุ่นๆพอตอบโต้ไม่ได้ก็ด้อยค่าคนอื่น ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชนะศักดิ์ อัตถาวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมที่พูดในรายการ แคร์ Clubhouse Care Talk เจ็ด episode ว่าขายบ้านแถมสัญชาติคนพูดน่าจะไม่ใช่คนน่าจะเป็นควายโดยนายชนะศักดิ์กล่าวว่าวลีขายบ้านแถมสัญชาตินั้นเป็นวลีที่นายกประยุทธ์สรุปความกรณีตู้ห่าวกลุ่มทุนจีนสีเทากว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านจากบริษัทที่รู้กันดีว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่และมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวใดบ้างและรัฐบาลชุดไหนรัฐมนตรีมหาดไทยคนใดที่เป็นผู้อนุญาตให้สัญชาติไทยกับตู้ห่าวซึ่งวันนี้สังคมก็ได้ประจักษ์ชัดแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนายชนะศักดิ์กล่าวต่อว่ากรณีนายตู้ห่าวถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่นคงเงียบกริบแต่รัฐบาลนายกประยุทธ์มีการขยายผลดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งดำเนินการภายใต้รัฐบาลนี้ตรงกันข้ามหากเป็นรัฐบาลเครือข่ายนายทักษิณมีอำนาจจะเอาผิดคนที่กว้านซื้อบ้านจากบริษัทครอบครัวตัวเองและดำเนินคดีกับคนที่ได้อนุญาตสัญชาติไทยในรัฐบาลตัวเองหรือไม่ที่นายทักษิณออกมาแก้ต่างเรื่องนี้ภาษาชาวบ้านเรียกว่ากินปูนร้อนท้องแก้ตัวไปแบบน้ำขุ่นๆพอหาเหตุผลข้อเท็จจริงมาตอบโต้ไม่ได้สันดานวิธีการเดิมๆของนายทักษิณก็ถูกนำมาใช้นั่นคือด้อยค่าคนอื่นว่าเป็นควายเป็นหมานิสัยสันดานแบบนี้ถูกแล้วที่นายจตุพรพูดว่าหมายังมีคุณสมบัติที่ซื่อสัตย์คนอย่างท่านเป็นหมายังไม่ได้เลยวลีนี้น่าจะฟังนายจตุพรบ้างนายชนะศักดิ์กล่าวด้วยว่าคนที่มีนิสัยด้อยค่าคนอื่นแบบนี้ก็หวังว่าลูกไม้จะหล่นไกลต้นโดยเฉพาะนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแคนดิเดตนายกเพื่อไทยที่หน้าตาก็ได้พ่อมาแบบเต็มๆแต่หากได้นิสัยแบบพ่อมาด้วยในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้โปรดพิจารณาด้วยก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ